สวัสดีครับสำหรับใครๆที่ชอบทานอาหารประเภทยำนะครับเมนูในวันนี้ของเรามีชื่อว่าหมี่ยำยำหมี่นะครับเรามาดูส่วนผสมกันเลยครับ มีหมูบดครับปลาหมึกกุ้ง เสร็จแล้วก็นี่เครื่องปรุงรสชาติต่างๆนะครับครับสำหรับพระเอกของเราในวันนี้นะครับ เส้นหมี่อบแห้งไวๆครับนำมาแช่น้ำไว้ประมาณสามนาทีนะครับและนำไปลวกในน้ำร้อนได้เลยครับพอลวกเสร็จแล้วก็ได้เส้นหมี่ไวๆที่เหนียวนุ่มไม่ขาดตอนแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะมาเริ่มยำกันเลยนะครับ อันดับแรกครับน้ำมะขามเปียกครับตามด้วยน้ำตาลครับพริกป่นน้ำปลาครับผม ใส่เนื้อสัตว์ที่เราลวกเตรียมไว้แล้วครับผม ตะไคร้หั่นครับถั่วลิสงคั่วครับอันดับสุดท้ายก็จะเป็นต้นหอมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาจัดใส่จานครับผม เสร็จแล้วครับเมนูหมี่ยำยำหมี่ของเราในวันนี้เทคนิคที่ขาดไม่ได้คือเส้นหมี่ที่ใช้ต้องเป็นเส้นหมี่ที่เหนียวนุ่มและไม่ขาดตอน อย่างหนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นหมี่ไวๆของเรานะครับ